โอ้โหคุณตำรวจจะเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยใครเนี่ยรถทหารเหรอ โอ้โหคุณตำรวจมาแล้ว โอ้ตาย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 
ตำรวจอยู่เลย พ่อเจอเลยไหม
S DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โหพี่โฟกวันนี้วันสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กๆมีปืนฉีดน้ำกันครบทุกคนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วปืนฉีดน้ำพี่โฟกเป็นรูปอะไรอะ
ลายหมีครับ
หมีไหนไหนดูสิเฮ้ยนี่หมีบาวด้วยนะ
ใช่
เฮ้ยน่ารักอะ
มันยิงแรงด้วย
ไหนของเฟียสเป็นยังไงอะ โอ้โหของเฟียสเป็นอะไรเนี่ยมีลูกกระสุน2รูเลยอะ
เขาจะชักได้
มาเดี๋ยวมาม่าเติมน้ำให้นะเด็กๆลงไปเลยอู้
มันลงขอพร
พี่เฟียสเอาให้มันเต็มกระบอกเลยเป้า
เต็ม
อุ้ยตอนนี้ของพี่เฟียสเต็มแล้วนะ อ้าวอันนี้ของพี่พอนะ
นี่หมามันยิงไกลด้วยนะเนี่ย
โอ้โหไกลมากเลยอ่ะวันนี้พวกเรามีภารกิจนะเราจะไปเล่นสงกรานต์กันไปเป้า
ไปครับ
แล้วเราจะไปยังไงกันดีเนี่ย
ขี่รถซิ่งไป ไปกันเลย
โอ้โหเนี่ยเหรอรถซิ่งหุยมีหลายคันเลย พี่โฟกขับรถบัสนะครับรถโรงเรียนแล้วพอสขับรถอะไรเนี่ย รถตำรวจโอ้โหคุณตำรวจจะเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยใครเนี่ยรถทหารเหรอ
เอาไป
พี่เฟียสมีปืนฉีดน้ำเปล่า
ครับ
ไหนอยู่ไหนอะ โอ้โหปืนฉีดน้ำพี่เฟียสเท่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นสงกรานต์กันนะครับเราจะโดนสาดไหมนะ ไปยัง โอ้คุณตำรวจจะฉีดน้ำพวกเรามานะครับระวังดีๆนะ ไปเลยไปเลย โอ้คุณตำรวจมาแล้ว โอ้ระวังชนกัน โอ้ย โอ้ตาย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  ว้าย
พ่อเจอเลยไหม
เอาเดินเลยเหรอ
ยิงเดือน
เอาเร็วเร็วเร็วฉีดน้ำใส่เฮียเลยเร็วเร็ว
เร็ว
โอ้ เร็ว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 พี่บอกขับรถหนีแล้ว อะไรเนี่ย
ที่รถจะออก
เอาคุณตำรวจทำปืนฉีดน้ำตกครับ เดี๋ยวเก็บให้คุณตำรวจก่อนนี่ครับ
ช่วยด้วยแบตหมด
เอ้าคุณตำรวจครับคุณตำรวจ มาช่วยคุณรถบัสหน่อยพี่โฟล์คเขาแบตหมดครับรถมันไปต่อไม่ได้เลยเหรอ น้ำมันหมดแล้วแน่ก่อนจะช่วยก็ต้องโดนสาดน้ำกันก่อนนะ <laughs> โอ้ยคุณตำรวจโดนฉีดน้ำแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วเร็วเร็วเร็วคุณตำรวจรีบหนีเร็ว คุณตำรวจเราเอาปืนฉีดน้ำไว้ในหลังรถก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราต้องตั้งใจขับรถนะคะไม่งั้นเราจะขับรถไม่ปลอดภัยนะ อุ้ยใครฉีดน้ำใส่คุณตำรวจนะ <laughs> เร็วเร็วเร็วรีบหนีแล้ว
ตำรวจ
โอ้ ตรงนี้มีคุณทหารอยู่ตรงนี้ด้วยว้าว เร็วๆพี่เฟียสสู้เขาแล้ว อุ้ย
ยับไป
เอาคุณตำรวจเอาปืนออกมาแล้วนะครับเร็วๆยิงเร็วๆยิง
ปืนน้ำหมด
เอาตายแล้วพี่โฟกน้ำหมดแล้วนะครับพี่พอจัดการพี่โฟกเลย ไปพี่เฟียสไปแล้วนะ
บอกน้ำเต็มเลย
นี่พี่เฟียสเร็วๆรีบขับรถเร็วๆพี่โฟกเติมน้ำมาเต็มกระบอกแล้วนะ มาพี่โฟกยิงเลย มา
ว้าว
อย่าลืมก้มหัวนะ ไปเลยพี่เฟียสขับรถไปเลย เอ้าพี่เฟียสรถพังเหรอดูตรงฝั่งนั้นดิพี่โฟกแอบอยู่ตรงนั้นนะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วพี่พอสระวังเฮียโฟกนะ โดนแน่ๆเลยโอ้ยยังไงก็ไม่รอด มาเลยครับ
อะไร เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เร็ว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  เป็นไงพี่เฟียสเย็นไหม <laughs> เย็นเลยนะ พี่พอสกำลังขับรถมาแล้วพี่โฟกเห็นไหม
เห็นแล้ว
นั่นไงนั่นไง
น้ำหมด อย่าเปิดตรงนี้อ่ะ
ไหนเปิดดูดิข้างในมีอะไรอ่ะนี่ไงนี่ไงข้างหน้ามันเก็บของได้ด้วยเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ มีปืนเนิร์ฟด้วยโอ้ของใครเนี่ยเอามาซ่อนไว้ตรงนี้เนี่ย ของใครอ่ะ
ของพอด
พี่พอสซ่อนไว้หรอ
ใช่
โอเคโอเคงั้นเก็บไว้ที่เดิมนะ เอาจะไปต่อแล้วหรอ
น้ำวัวสุดเลย เด็ก บ๊ายบาย ถ้าอยากดูอีกก็อ้อนถึงเด็ก
โอ้โหดูทหารเขาสู้ครับเอ๊ <laughs> เร็วเร็วแล้วเราก็รีบหนีเร็ว พี่โฟกเห็นคนนั้นไหมใครอ่ะ จัดการเลยปะ ไปป๊าป๊า เร็ว
บ๊ายบาย เดี๋ยวรอเสียนะครับทุกคน
จัดการเฮียเลยครับว้าว
ดีดีดี
ว้ายเอาอะไรเนี่ยพี่พอสอย่ามายิงออกมาเลย ไป
ว้า อะไรบาร์บี้บาร์บี้ เอา ปืนบด
ชุดพี่โฟกเปียกบ้างไหมเนี่ย
ค่อยเปียก
อ๋อพี่โฟกฉีดน้ำใส่น้องอย่างเดียวเลยใช่ป่ะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับพี่โฟกและน้องแฝดนะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
<laughs>